นี่ครับนี่
อันนี้เปียงแข้ง อาหารหลักเชียงขวาง
อันนี้เท่าไหร่นี่
10,000 ไอ้น้อย
10,000 เอาไปเฮ็ดจังไดกิน
ทอดปิ้ง
กินเลยบ่ ใส่แจ่วบ่
บ่ มันมีเครื่องครบแล้วนี่
เป็น 50,000 บ่
โดย โดย เจ้ามาเด้อ ไปเป็นลูกไผ่ได้
โอ้ ไปบ่ เอาไปเลยนี่
ลูกสาวไปเฮียนเวียดค่ะ
หน่อไม้แห้งบ่
แม่นแหละ หน่อไม้แห้ง
โอ้ มันหน่อไม้หยังล่ะ
หน่อไม้หก หน่อไม้
หน่อไม้หก หน่อหก โอ้
หรือว่า
น้ำหงำ แม่ค้าก็กินข้าวคือกันครับ แต่ว่าเพิ่นบ่กินนะครับ เพิ่นบ่กินแม่น แต่เอาไว้ขายอย่างเดียว เพิ่นกินนี่ อันนี้แนวกินมันไข่ปลาครับ
กินนี่แล้ว
เดี๋ยวกินมัน อันนี้เอาไว้ขายเอาดิ
แม่ อันนี้ก็กินแล้ว
ว้า โอ้ สวัสดีครับพี่น้องครับ ตลบพะเลาะครับ บ่าวผู้ไทย มาใหญ่กับพี่น้อง มื้อนี้มาหากินกับพี่น้อง ทางโพนสวรรค์ แขวงเชียงขวาง สปป.ลาวครับพี่น้องครับ นะ มื้อนี้นะครับ สิมาเก็บบรรยากาศยามเช้านะครับ ยามเช้าให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ เมืองเชียงขวางนะครับ ก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งมีเรื่องเล่ายาวมาก เราจะไม่พูด ณ ตรงนี้ สิไปบุรีครับ นี่ก็เป็นของเหลือใช้จากสงครามนะครับ บ่ฮู้ว่าเป็นของฝ่ายใดนะครับ แต่ว่าถ้ามันแตกขึ้นมานะครับ สมมติว่าถ้ามันแตกขึ้นมานี่ สามารถทำลายล้างได้เยอะพอสมควรนะครับ ถ้ามาทาง สปป.ลาวครับพี่น้องครับ เราเห็นภูเขาบางลูกบางหน่วยนะครับ ก็สิมีแต่หญ้า ต้นไม้ใหญ่ๆ นี่หมดครับ อันนี้ก็เป็นผลผลิตจากสงคราม เป็นผลจากการสู้รบตบมือกันนะครับ สร้างส้นกันนะครับ หญ้าก็ตายหมดครับพี่น้องนะครับ ก็บ่เว้าแล้วครับ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งมุมสูงนะครับ มุมสูง มุมสูงเชียงขวาง ก็สิพาพี่พาน้องไปเลาะตลาดเช้าของเมืองเชียงขวางนะครับ เมืองโพนสวรรค์ แล้วก็เฮาก็สิไปกินข้าวเช้าอยู่น้ำเนินครับ เฮาสิไปเป้าหมายของเฮาก็คือ แขวงหัวพันครับนะ เมืองเชียงค้อ เมืองแอง ถ้าเบิ่งนะครับ ครับพี่น้องครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านกาแฟครับ ร้านกาแฟของบ้านพักเขานะครับพี่น้องครับ สาเหตุสามารถมองเห็นมุมสูงต่างๆ ของเมืองเชียงขวางได้ดีพอสมควรครับพี่น้องครับ นะครับ อันนี้เป็นร้านกาแฟครับ เพิ่นว่าเนี่ยเป็นต้นลองเปิดครับ ยังบ่เปิดเป็นทางการครับพี่น้องครับ เป็นภาพมุมสูงของเชียงขวางครับพี่น้องครับ โอ้ย สุดยอดมากๆ เลยครับ สิให้พี่ให้น้องนะครับ เบิ่งแบบ 360 องศาเลย ทุ่งไหหินไปทางนี้ครับทางทุ่งไหหินครับ ทุ่งไหหินจะไปทางนี้ อันนี้เขามองจากชั้นที่3ครับพี่น้องครับ จากชั้นที่3เมื่อคืนที่ทางพุทธครับพี่น้องครับ นะถ้าพุทธเขาสิไปเติมน้ำมันบ่มีครับพี่น้องครับน้ำมันเพราะฉะนั้นพี่น้องสิมาทั้งสปป.ลาวนะครับเติมน้ำมันอัดน้ำมันในเต็มถังครับ แต่เลี้ยวซ้ายเขาก็ไปซ้ำเหนือเขาก็จะไปทางนี้ครับ ทางซ้ายมือของเขา โอ้ย ครับพี่น้องครับนี่เป็นบรรยากาศยามเช้าครับ เมื่อคืนในห้องนอนอยู่นี่ครับพี่น้อง เฮือนพักกิ่งสดา กิ่งสดา กิ่งสดาเกตเฮาครับ ราคากา ห้องหนึ่งนะครับห้องหนึ่งกา200,000 กีบครับ เห็นราคาสลับไปบวกลบคูณหารนะครับ200,000 กีบครับ นะ ตึกหลังที่เฮาอยู่นะครับสี่ห้องหนึ่งกา300,000 กีบครับพี่น้องครับบรรยากาศด้านหน้าครับเป็นตาสะออนครับพี่น้องครับพี่น้องเฮากาย่ำเช้ากา มา ทำบุญตักบาตรครับมีพระคุณเจ้านะครับออกรับบิณฑบาตออกโปรดสัตว์นะครับพี่น้องครับ อุ้ยครับสุดยอดมากๆครับพี่น้องครับ ครับสำหรับซื้อตลาดเพิ่นกะ ตลาดน้ำงำครับเป็น อุ้ยอันนี้เป็นแนวอยู่แนวกินครับพี่น้องครับ แนวอยู่แนวกิน
ปลาน้อยไปเต้นด้วยนะ
โอ้ย
แกเห็นปีนั้นของน้องบอก
นะครับอันนี้ เนี่ยแซ่บๆครับพี่น้องครับ อันนี้มัน นะครับอันนี้เป็นอาหารปลาครับพี่น้องครับ อาหารแปลกๆครับเป็นอาหารแปลกๆอาหารแปลกๆสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ โอ้สุกเลยเนาะอันนี้สตรอ
ลิ้นจี่
สตรอเบอรี่วะ นะครับอาหารปลากับนี่ครับพี่นะครับนะ อุ้ยเป็นปลายังครับมันนี่
มันแปะได้ เอาบ่ต่อยบ่
โอ้ยค่อยจะเดินทางไกลโอ้ยเป็นไอ้มกเนาะ
มันแม่
อันนี้เป็นไม้ไต้ลูกติ มันเท่าไหร่นี่ครับนี่
มันได้ 20,000
เอ้ย
20,000ครับ
มันเป็น
จี นะครับพอดีนะครับอุ้ยอาหารน้ำเศร้าครับ แม่นได้ยังนี่ครับนี่
อันนี้เปียงมาแข้ง
โอ
อาหารหลักเสียงขวาง้
อันนี้เท่าไหร่นี่
10,000ไอ้น้อยให้เยอะละ 20,000
4,000 เอาไปเฮ็ดจังไดกิน
ทอดปิ้ง
กินเลยบ่
โดย
ใส่แจ่วบ่
หมอมันมีเครื่องครบแล้วนี่ ใส่ครบแล้วได้นี่
ตำเลยกินเลย
อันตัวนี้ไม่ได้ไปทอดกับปิ้งนะอันนี้มันมีเกลือแป้งนัวมีมังมาดมีกระเทียม
อันนี้เพิ่นห้องหยังก่อนเพิ่นห้องหยัง
เปียงหมักแข้ง
เปียงมาแคน
หมักแข้งขม
มาแคนโคมเท่านี้โอ้เขาสองอัน
โดย
อันเท่าไหร่กันนี่
อัน ตัวใหญ่นี่สาวตัวน้อยละ10
เป็นเท่าไหร่นี่มัดนี่ โอ้อาหารแปลกๆครับพี่น้องนี่ถามเพิ่น
ตัวนี้พอดี40,000นี่
ครับ ทำกันนี่
เอานี่อีกบ่ยังนี่ยัง10,000 50,000
ให้มันเป็น50,000
โดย
บ่เคยกินจังเดือนบ่เคยจังเทื่อดิ
ไปอันทอดกับข้าวก็ได้แก้มเบียร์ก็แซ่บนี่นาย
โอ้แกเบียร์ก็ได้
โดย
แม่ค้าซื้อจังไหนแม่ค้าเนี่ย
คือวง
แม่ค้า สาวงนะครับเด้อ เจ้าจับไปพ่อดูนะ พ่อเงินกัน ลูกสาวไอ้ลูกไผ่ เป็น 50,000บ่
ต้อง โดย ต้องมาเด้อไปเป็นลูกไผ่ได้ไหม
โอ้ไอ้บอกเอาไปเลยแล้วนี่
<laughs> ลูกสาวไปเฮียนเวียดหาก็ไปเฮียนอยู่เวียดกับ
อันนี้เป็นห้องยังก่อนเนี่ย
เปียงมาแข้ง
เพียงมาแข้งครับมาแข้งครับแค่กบมากนี่บอก
โดย
จะเฮ็ดกินไว้แต่เจ้าเก็บไว้ดนบ่ดิ
เก็บโดนได้เป็นปีก็ได้
นี่เด้อนี่เด้อลูกไผ่เด้อคนไผ่ให้นะ จ้าจ้าจ้าโอ้ ครับพี่น้องครับโอ้ ไปละ โอ้ไปละ ครับนี่เป็นเปียงมาแข้งครับพี่น้องครับ โอ้มันอย่างนี่ อันนี้ไม่อย่างนี่ นกบ่
นั่นแหละนกแอ่น
โอ้เดี๋ยวไอ้เลาะกันไอ้เลาะกัน อันนี้เป็นบรรยากาศของตลาดเช้านะฮะตลาดเช้าของเมืองโพนสวรรค์นะครับ นะตลาดน้ำงำนะครับของเมืองโพนสวรรค์ นะครับหรือว่าเมืองเชียงขวางกับห้องครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ นะครับนกแอ่นน้อยนะครับนกแอ่นน้อยพูดไปทอดเนี่ยแยบด้วย
เอามาตอนเช้านะเก็บกินมื้อแถวนั้น
อันนี้ปลา อู้อันนี้ นะครับโอ้ยตัวมันคักๆแม่แนวเป็นแซ่บครับ เลาะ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 ทั้งเพียงครับเบื้องตลาดผักกันครับพี่น้องครับคือผักบ้านเฮาปะ นะ เฮ้ย โอ้ยคนหน่อยก็มาขาย
คนน้อยก็มาขายเครื่อง
ผักน้ำเม คนหน่อยคนหน่อยคนหน่อย ครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของตลาดเช้าครับพี่น้องตลาดท่านี้ตลาดผักครับ เฮ้ย ตลาดเช้า ครับพี่น้องครับ นะ
มีเพิ่นไปถามซื้อถามยาก็สาวพันก็บ่ฮู้อันนี้ บ่ได้ติ
ไอ้แม่นหยังครับมันนี่
อันนี้โนแห้ง
โนแห้ง โนไม้แห้ง
แบบว่าเพิ่นไปแซ่แล้วเราจะมาคั่วมาต้ม
โนไม้แห้งบ่
แม่นแหละหน่อไม้แห้ง
โอ้มันโนไม้หยังล่ะ
หน่อไม้หกหน่อไม้อันนั้น
โนไม้หกโนหกโอ
แปล้ว่าหน่ออ่อนๆเพิ่น
มัดจังไดนี่
มัด 120,000
ต้ม
120,000ครับพี่น้องโอ้เดี๋ยว
เอาไปเฮ็ดอบสเปซเซอร์ซีนหมูซีนวัวได้หมด
โอ้เดี๋ยวไอ้เลาะทำไมกัน
ก็เน่า แซ่บ
ถั่วเน่า
เออแม่น
บ่อันจังไดนี่
2 อัน 15
สองอันสิเอาสี่อัน
แม่นเออ
เอาหกอัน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 ถั่วเน่าครับถั่วเน่า
เอากันเนาะ
ปิ้งหอมบ่
เอาเองด้วยหอมหอมปิ้งหอมแล้ว
อันแกะเบิ่งนู่นนี่ค่อยจะเอาตัวนี้ล่ะ
เออ เบิ่งกระไรนี่
แซ่บ
หอมแล้ว
น้องกินผู้เดียวน้องซื้อไป
เพราะว่าโดนๆมันยังได้เท่านึงมันบ่ได้ตลอดเนี่ยมันนาน
บ่ถั่วเน่าหา
เออ
เฮ็ดจังไดเอาจังเอามันนี่
เฮาอันมาแล้วเฮาก็มาแล้วเฮามาต้มเออ
เด้อเงินนะ
ครับพี่น้องครับถั่วเน่าครับนี่ถั่วเน่า
ต้มแล้วเฮาจึงมาห่อไว้เด้
กินได้เลยบ่นี่
กินได้เลยโซข้าวเลย
บ่
เออแซ่บตัวนี้นะ
เอาหกอันเอาหกอัน
เอาหกอันเนาะ
หกอันเป็นเท่าไหร่ก่อนฮะ
45,000เอาเป็น50แล้วเนาะแถมว่าตุ่มน้ำนึงเนาะ แถมตุ่มน้ำนึงเลยเป็น50แล้วเด้อ
เออ
นับตัวเถย ขอบใจหลายเด้อ
อย่าลืมเด้อ
หวานนี่มันออกมาเป็นเรื่อง ออกมาเลย
อันนี้มัดยังไง
มันละสาวตัวนี้หมูตัวนี้หมูตัวนี้หัวอันนี้มีอ้วเพี้ยอ้วเพี้ย
เออนี่
กุ้งหมกคนเรื่องหมกสมองล่ะ
เอาตัวนี้
เอาจากมัน
2 3
สี่อันแล้ว
อันนี้เดี๋ยวไม่ยังอันนี้
อันนี้ตับหมู
ครับ
เอามา
เท่าไหร่
80,000อันนี้เสื้อเลยบอก100,000แซ่บน้ำเหลือสองอัน
โอ้ครับพี่น้องครับใส่เงินเป็นแสนเลยนี่
แม่นแหละ
แสนมันไม่ธรรมดาเลยมันเป็นคนทุกข์ด้วย
ได้เงินแสนแล้ว ใจเด้อ
อันนี้ยังนี่คือไล่เด้อโอ้ป่า โอ้ครับพี่น้องครับ
40 60 80 100,000 110,000 110,000
เอาเข่ามาทำ เอาเขาซ้ำสิ
แม่ว่าแล้วบอกเอานั้นพ่อบอกเอาตาม
นี่เอาเลย
นี่แต่แซ่บครับพี่น้องได้ซื้อแล้ว
ซื้อแล้ว10,000ให้หลาย เพื่อให้กินได้นี่นะ
อิ่มหาคนเนี่ย
บอกกินข้าวเหนียวข้าวไก่น้อยเนี่ยเป็นลูกฮาสิหู กินแล้วละก็แซ่บขอบใจเด้อ เปล่าได้เอาเงินทอนก่อน
เอาเงินทอนดี
ซื้อละจี
ครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของตลาดเช้านะครับ ตลาดอีหยังก็ไอ้แม่ค้านี่ตลาดเพื่อนตลาดน้ำหนำบอก น้ำงำนะครับตลาดน้ำเงา อันนี้เป็นหอกตลาดน้ำงำครับ นะ โอ้อันแม่ค้าก็หิวอยู่เนาะ <laughs> นะครับอันนี้เป็นตลาดน้ำงำแม่ค้าก็กินข้าวคือกันครับ แต่ว่ามันบ่กินนะครับมันบ่กินเนี่ยนะ เอาไว้ขายอย่างเดียวแต่เพิ่นกินนี่อันนี้แนวกินมันไข่ปลาครับ เดี๋ยวกินมัน <laughs> อันนี้เอาไว้ขายเอาดิ
แม่อันนี้ก็กินแล้ว
ว้าโอ้ ครับพี่น้องครับเป็นอาหารแปลกๆนะครับที่หลายๆชนเผ่าห้องกามีการหนึ่งนะครับ วิธีมีกรรมวิธีการกินกันแตกต่างกันนะครับ สองนะการถนอมอาหารนะครับถนอมอาหารแตกต่างกันนะครับ ถ้านี่จะเป็นปลาครับพี่น้องครับ เป็นปลาเป็นอาหารป่า เป็นปลาเป็นอาหารป่า สัญจรไปมากครับพี่น้องครับ โอ้ หนูครับเนี่ย เสียดายอันโตเท่าไหร่เนี่ย อันนี้หนูพุกบ่
แม่น
โอ้โตเท่าไหร่นี่
30,000
โอ้เสียดายอันนั้น30,000ต่อโตบ่เป็นโตแล้วบ่ จ้าเป็นชื่อครับ30,000อาหารปลาครับ นกแอ่นครับนกแอ่น โอ้ นะครับทางนี้ครับ อะไรบอก
ตับมันนี่ครั้งไหน เอาตับนะ
จับเนื้อเสียง
ตับแยกสองกัน
อู้ปักโลกโคกเลย
เอาสองไม้
อู้ ไม่อย่างอันนี้เป็นห้องอย่างไม่กัน
อันนี้ว่าอ้วนดอกแค
อ้วนดอกแค อันนี้เป็นดอกแคเนาะ ปลาบ่ฟักปลาใส่บ่
ซีดหมู
โอ้ แม่ค้าครับแม่ค้าตาฮักตาฮักครับ
ท่านเคยบ่มีนะ แม่บ่ได้เห็ด
แม่ค้า
บ่ได้เห็ดหลายมื้อ
อันนี้
เอาเหรอ
อ้วนดอกแคครับบ่ล่ะครับมันบ่มีเกลือใส่ ครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ จากลาพี่จะละนอกไปแค่นี้ครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามเช้านะครับเป็นไงครับพี่น้องครับคือกับบ้านเฮาบ่อาหารแปลกๆเยอะแยะนะครับ ครับพี่น้องครับ ไปนะครับไปต่อแล้วครับพี่น้องครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับ